สวัสดีครับผมพ่อไอสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับกับนี่เลยครับผม Isuzu D-Max ครับเป็นสี่ประตูด้วยนะพี่นะตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า ครับพี่รถปีเดียวนะครับคันนี้บอกเลยว่าสุดจัดครับพี่นะกับคันนี้ครับ Isuzu D-Max นะพี่นะวันนี้จัดไปครับพี่ออกใหม่เนี่ยราคาประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับวันนี้ผ่านไปปีเดียวเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่เอาง่ายๆคือรถปีเดียวประหยัดไปเกือบ สองแสน นะพี่นะออกใหม่คันนี้นะต้องใช้เงินออกรถเป็นแสนนะครับผ่อนอาจจะเป็นหมื่นนะแต่วันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักแดงเดียวครับค่างวดเหลือประมาณ เจ็ดแปดพัน แค่นั้นเองครับพี่แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ จัดไปครับผ่อนครึ่งหนึ่งนานครึ่งปีครับพี่ค่างวดก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับนะมากันนะพี่ว่ารถเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับปี สองพันสิบเก้า ว่าจะสภาพสวยขนาดไหนเข้าไปดูกัน โอ้โห ใหม่กิฟครับพี่บอกเลยว่ารถสภาพไร้ตำหนิกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับในเรื่องของเครื่องเกียร์สบายใจได้นะครับพี่มีการดูแลเรื่องค่าแรงค่าไหลให้นะครับกรณีมีปัญหานะหนึ่งปีเต็มเลยนะครับโบอย่างใหญ่นะครับพี่นะตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับผมนะโอเคเรามาดูกันต่างๆครับพี่ ตัวนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับรถเดิมนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของกระจังหน้านะครับก็เป็นแบบโฉมใหม่แล้วนะก็ถือว่าสวยมากนะครับพี่ในเรื่องของนะครับล้อมาให้นะครับก็ยางเป็นปีสิบเก้าเลยนะตัวนี้นะครับผมยางก็เป็นปีสิบเก้านะครับตัวนี้โอเคครับ เชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นรองรับน้ำมันดีเซลนะจ๊ะอย่าเติมเบนซินเด็ดขาดนะครับพี่ อืมตัวนี้นะครับแล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับถือว่าเฮ้ยประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะให้ดูสภาพครับพี่นะครับผมข้างหลังนี้ก็คือว่าสวยนะ นี่เลยครับผมอ่านะ นะครับ นี่นะครับสภาพนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยกิ๊บแบบรถปีเดียวครับพี่นะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภายในรถกันบ้างครับ ในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังนะพี่ก็ถือว่านั่งสบายนะสี่ประตูถือว่ากว้างพอสมควรดูดิคือนั่งคือนั่งสบายเลยอ่ะเออคือผมเคยมีความคิดนะว่ารถกระบะมันจะนั่งสบายเท่าเก๋งได้ไงนี่คือตอบโจทย์ผมตอบโจทย์ผมแล้วนะครับนะคันนี้คือนั่งสบายแน่นอนนะครับพี่คันนี้ โอเคนะครับผมด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะเรามาดูในเรื่องของด้านหน้ากันบ้างนะครับวันนี้ อะไรคนบอกว่าเฮ้ยประตูมันเปิดไม่ได้นี่พี่มันมีล็อกเด็กนะอย่าลืมนะครับมันมีล็อกเด็กตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ย อันนี้คือล็อกนะครับข้างในจะเปิดไม่ได้นะพี่เพื่อพี่กดล็อกงี้ใช่ไหมอย่าลืมปลดล็อกไว้นะครับผม ทุกคันเดิมนะครับรถไม่เคยทำสีพี่โอเคเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับในเรื่องของด้านหน้านะครับ เสียบสตาร์ทเลยนะครับอือหือนะครับ มาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะพี่นะรถปีสิบเก้านะครับผมคันนี้ก็ถือว่าน่าเล่นนะจริงๆ ถือว่าน่าใช้มากนะครับเอกสารอยู่ครบ นี่มาบเขาให้ครับ อยู่ครบทุกอย่างนะจ๊ะ โอเคนะครับพี่ในเรื่องของนี้ก็จะมีระบบ แอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับทั้งฝั่งฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับนะครับพี่ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเบาะเป็นเบาะผ้านะครับก็ถือว่าสุดยอดมากนะอ่ะข้อดีของคันนี้นะครับคือกระจกสามารถปรับได้นี่เลย นี่นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะพี่นะอ่ะเซ็นทรัลล็อกมีครบนะครับถือว่าเป็นรถที่โอเคนะสำหรับผมผมว่าเอ้ย work มากจริงๆนะครับสำหรับรถตัวนี้นะพี่นะใครสนใจคันนี้ครับพี่ก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ นะครับ Isuzu D-Max นะครับปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะพี่นะ บอกเลยว่าออกใหม่เนี่ยเกือบ เจ็ดแสน แต่วันนี้มาขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากรถปีเดียวประหยัดไป สองแสนเนี่ยคือแบบว่าสุดละและออกใหม่เนี่ยต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะแต่ของผมไม่ต้องดาวสักบาทพี่ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดแปด พันแค่นั้นเองแต่เหมือนที่บอกนะครับแคปหน้าจอนี้แล้วโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ จัดไปครับครึ่งหนึ่งนานครึ่งปีครับพี่นะผมพูดตรงนี้เลยนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ